มื้อนี้เพ็กสิมาก้อยให้บ่าวเชนเพิ่นกินค่ะเฮ็ดก้อยเฮ็ดซกเล็กนะคะพี่น้อง เนื้อนี่เพ็กหั่นแล้วก็เอาแช่เพียแช่เกลือเรียบร้อยเด้อค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้เพ็กก็สิมาปรุงให้พี่น้องเบิ่ง
เอาแบบสูตรโบราณเฮ็ดเป็นอยู่บ่
สูตรโบราณใส่ปลาแดกกันบ่
เออเอาแบบหอมๆเฮ็ดคือจั่งอั่นพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดสู่กินนะ
เฮ็ดเป็นอยู่ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ บ่แม่นน้ำตาลเด้อค่ะอันนี้ผงนัวใส่ลงไป นี่ล่ะค่ะมักน้อยมักหลายก็ใส่ลงไป พริกป่น เผ็ดบ่
อืม
ข้าวคั่ว2ช้อนค่ะพี่น้อง เพิ่มความหอม สิบ่ทันใส่หลายนะคะเพราะว่าเพ็กจะใส่น้ำปลาร้าลงไปนำค่ะเพราะว่าเป็น เพิ่นอยากกินสูตรโบราณค่ะมื้อนี้สูตรโบราณเพิ่นก็จะใส่
พอพอ
น้ำปลาร้าลงไปนำค่ะพี่น้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเนื้อนี่เพ็กหมักกับเกลือแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอาเบิ่ง หอมหอมค่ะพี่น้อง โต๊ะก็เยอะ
ก้อยตับเด้อเนี่ย
ก้อยตับบ่
แม่น คนให้เข้ากัน
อย่างหอมเลยค่ะ
สูตรบ่าวเชนคือเก่าล่ะครับสุดท้ายใส่ คนให้เข้ากันใส่ผัก ใส่หยังจนเรียบร้อยจั่งใส่เลือดสุดท้ายนี่แม่น้องนุกกี้เพิ่นเฮ็ดครับมื้อนี้
หอมแห้งค่ะพี่น้องค่ะ
ขาดบ่ได้แม่นบ่
อันนี้ดีพกค่ะพี่น้องค่ะ
คือ พี่เนี่ย
ปาดได้บ่บ่าวเชน
ปาดใส่เลย
ใส่เบิดอยู่บ่
เออเดี๋ยวปาดลองเบิ่งซะก่อนระวังบาดมือเจ้าของนะอืม
อันนี้ก็หนาอยู่เด้นี่
หนาแล้วเนาะดีพกดี
บอกเด้อ
เอาเลย เหนียวตุยๆเอ้
เหนียวตุ
ย
ยๆ นี่ค่ะพี่น้อง
พอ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 
ขมอำลำหวานจ่วย ขมจนหูลานแกะ
คนเข้ากันแล้วก็ซิมเบิ่ง คือหอมแท้วะ
กลิ่น
หอมข้าวคั่วเนาะ
หอมข้าวคั่ว
หอมข้าวคั่วพริกป่น เอาทัพพีตวง
แต่ว่า
นี่
ความเผ็ดนี่อู้ยอมบักพริกอันป่นอันนี้เด้อยอมอีหลี
เทิงอัน เทิงขั่วเทิงจมบ่จัก
แล้วก็เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องใส่ผักค่ะ ผักก็จะมีอันนี้เป็นใบบักกูดเนาะหรือใบบักนาว
แม่นใบบักกูดบักนาวได้เบิด
แล้วก็มีต้นหอมหอมเปรย์ค่ะพี่น้อง
พริกซอย
พริกซอยใส่น้ำ หอมใส่ผักแห้งหอมเด้อค่ะพี่น้อง
ขั้นตอนสุดท้ายเด้อ
เอาตอนสุดท้ายเลยเนาะ
แม่นสุดท้ายนี่ต้องใส่นี่ครับ
น้ำแดงค่ะพี่น้องค่ะ ลอยเลือดคักๆว่ะ
แม่นนี่แหละครับเฮ็ดก้อยเฮ็ดลาบบ่ยากนะครับแล้วก็สูตรบ่าวเชนใส่เลือดสุดท้าย ใส่เบิดเลย
โอ้ ลอยเลือดค่ะ
เอาแบบลอยเลย
อ่ะ
ใส่เลือดสุดท้ายนี่แซ่บรส
พี่น้องค่ะลอยเลือดคักอีหลีอีหลอค่ะ นี่เรียบร้อยเด้อค่ะพี่น้อง เพชรจะบ่ข้นคักเด้อค่ะ แซ่บค่ะพี่น้องไปค่ะแซ่บๆนำกันกับบ่าวเชนค่ะ